สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับวันนี้ผมได้ของเล่นใหม่มาครับเรามาลองเล่นกันดูดีกว่าครับ Sudoku Competition ครับว้าว ฮ่าฮ่า Infinity แน่นอนครับอันดับแรกดูจากรูปอาจจะงงใช่ไหมครับว่าเฮ้ย sudoku อะไรเป็นรูปภาพว้า ปกติ sudoku มันจะเป็นตัวเลขใช่ไหมครับหนึ่งถึงเก้าเลยครับอันนี้เป็นรูปภาพครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเพื่อนๆมาลองคิดดูดีๆครับการที่เป็นตัวเลขหนึ่งถึงเก้าหรือจะเป็นรูปอะไรก็ตามที่แตกต่างกันเก้ารูปมันก็เหมือนกันถูกไหมเออทำไมผมถึงไม่เคยคิดได้เลยนะครับถ้าพูดถึง sudoku ปุ๊บจะได้ถึงตัวเลขอย่างเดียวเลยใช่ไหมเออครับนี่แค่เห็นของนี่ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาคิดนอกกรอบแล้วผมก็เลยน่าสนใจซื้อมาลองเล่นดูนะครับซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัวที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับสังเกตดีๆครับมันจะเป็นหกคูณหกคูณหกคูณหกนะครับนะครับตัวก่อนหน้านี้เนี่ยครับไอ้ puzzle sudoku นะครับก็จะเป็นหกคูณหกคูณหกเหมือนกันนะครับเป็นแบบนั้นไม่รู้เหมือนกันสมัยนี้เขาเป็นแบบนี้หมดแล้วหรือว่ายังไงนะครับแต่ผมเจอมาอันนี้น่าสนใจก็เลยอยากจะเอามาลองรีวิวดูนะครับมาอันดับแรกเรามาแกะกล่องดูก่อนดีกว่าครับว่าข้างในมันเป็นยังไงแล้ววิธีการเล่นมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับเพิ่งซื้อมายังไม่ได้ลองเหมือนกันมาลองดูพร้อมกันเลยนะครับมาอ่ะมาเลยครับนี่ครับ Sudoku Competition นะครับตรงนี้เขาบอกว่าอายุหกขวบขึ้นไปเล่นได้หนึ่งถึงสองคนเลยนะครับเล่นยังไงมันแข่งกันเหรอไม่น่าจะแข่งใน sudoku มันก็เล่นคนเดียวไหมเออมาดูเหมือนกันนะครับตัวนี้ครับเขาบอกว่า improve children's thinking logic นะครับก็คือแบบเสริมให้เขาแบบคิดแตกต่างคิดไปหลายๆมุมคิดไปแค่เป็นตอนอะไรประมาณนี้นะครับเป็น logic กันนะพูดง่ายๆนะอย่างที่ผมบอกเหมือนกันหนึ่งถึงหกกับจะเป็นผลไม้แตกต่างกันหกรูปมันเหมือนกันนะเออนั่นแหละแค่นั้นก็ sudoku ครับวิธีการเล่นก็คือ sudoku นั่นแหละพูดง่ายๆนะครับก็ตรงนี้ต่างๆนะครับเดี๋ยวดูข้างในเลยดีกว่าทีเดียวจะได้ดูเรื่องนะครับมาพร้อมกันนะครับ unboxing ครับ Sudoku Competition ครับบริงนี่ว้าวอ่านั่นนะครับมีคู่มือแล้วก็มีเป็นเหมือนการ์ด challenge ใช่ไหมอ่าโอเคใช่ครับเดี๋ยวดูก่อนนะมีอะไรอีกบ้าง อ่ะมีแค่นี้ครับกดแล้วอ่ะครับอ่ะจะแตกต่างกันเล็กน้อยครับในหน้ากล่องนี้มันเป็นกระดาษสีเหลืองอันนี้เราได้กระดาษสีแดงมาอ้าวมันไม่ได้สีเดียวกันฮะ ไม่ <laughs> เป็นไรมีปัญหาครับได้กระดาษสีแดงครับแล้วก็ได้ลูกเต๋าสามสิบหกลูก หก หก สามสิบหกเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะมีคู่มือนะครับมีสองภาษาอังกฤษกับจีนครับใครถนัดภาษาไหนก็เอาภาษานั้นไปนะครับผมไม่ถนัดทั้งภาษาเลยจริงๆต้องเป็นแบบภาษาฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้นะครับ บอกชูเชอแตมรู้อยู่สองคำเอออ่ะมาครับอันนี้มันคู่มือนะครับ sudoku รู้อยู่แล้วนะครับอธิบายคร่าวๆสั้นๆอย่างนี้นะครับผมว่าเพื่อนทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะก็คือเราต้องเรียงครับนี่เห็นไหมแนวตั้งแนวนอนและสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับให้ทุกแนวอ่ะไม่มีตัวซ้ำกันนะครับอันนี้คือมันเป็นตัวผลไม้ครับแนวตั้งตรงนี้ก็จะต้องมีทุกตัวไม่ซ้ำกันแนวนอนทุกตัวไม่ซ้ำกันพูดผิดดินี่แนวนอนแนวนอนไม่ซ้ำกันแนวตั้งไม่ซ้ำกันและในสี่เหลี่ยมนี้นะครับ สี่เหลี่ยมนี้ขนาดสองคูณสามนะครับแนวสูงสองแนวยาวสามนะครับสองคูณสามจะต้องไม่ไม่ซ้ำกันในหกตัวนี้นะครับแบบนั้นสั้นง่ายๆนะครับซึ่งเขามีเหมือนเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นด่านมาให้นะครับนี่มีทั้งหมดยี่สิบสี่ด่านเลยไอ้เจ้าด่านนี้หมายความว่าไงครับก็หมายความว่าเป็นจุดเริ่มต้นนั่นเองครับนี่เหมือนอย่างที่หนึ่งนะครับเห็นไหมเริ่มต้นเขาบอกให้เราวางใส่ผลไม้ไปแบบนี้ก่อนนะครับจากนั้นให้เราก็หาใส่มาให้มันเต็มโดยที่ตามกฎของ sudoku ก็คือจะต้องไม่ซ้ำกันในแนวตั้งแนวนอนและสี่เหลี่ยมนะครับแค่นั้นเองนะครับมีทั้งหมดยี่สิบสี่ด่านเลยนั่นก็ว่าด่านยี่สิบสี่นี้จะยากที่สุดนะครับซึ่งอันนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่ได้นะครับเขามีเฉลยด้านหลังให้นะครับอ่าซึ่งห้ามโกงเด็ดขาดเราควรจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับดูลองเล่นดูแล้วก็ทำให้ได้นะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะครับเรามาแกะดูตัวลูกเต๋ากันดีกว่าครับ สวยงามนะ อันนี้ผมซื้อมาจากร้านขายของเล่นแถวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามหาลิงก์ใน Shopee ให้แล้วกันถ้าเจอเดี๋ยวใส่ไว้ให้นะครับก็จะเป็นตัวลูกเต๋าสามสิบหกลูกนะครับซึ่งลูกเต๋าเนี่ยทุกตัวสามารถเป็นทุกตัวได้งงไหม งงไหมทุกตัวเป็นทุกตัวนะครับหมายความว่าแบบนี้นี่ดูในหนึ่งลูกก่อนก็ได้นะครับในหนึ่งลูกนะครับนี่ตอนนี้ส้มครับตอนนี้องุ่นตอนนี้อ้าวส้มอ๋อไม่ใช่เนี่ยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลองุ่น ส้มกล้วยแล้วก็นั่นแนวตั้งมะม่วงและอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เขียวๆอ่ะพีชนะเออพีชสาลี่ไม่รู้สักอย่างอะไรครับอ่าประมาณนั้นครับแปลว่าในหนึ่งลูกอ่ะจะใช้เป็นอะไรก็ได้ครับเราหมุนหมุนหมุนหาใส่เลยอ่าง่ายดีง่ายดีตัวก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวที่เป็นตัวเลขแบบนี้นะครับมันก็คล้ายๆเป็นลูกเต๋าก็จริงแต่ว่าตัวหนึ่งคือเลขหนึ่งเลยนั่นหมายความว่าสมมติว่าตรงเนี้ยเราต้องการใส่เป็นรูปมะม่วงใช่ไหมครับเราก็ต้องหามะม่วงอยู่ไหนมะม่วงอยู่ไหนมะม่วงอยู่ไหนแต่อันนี้ไม่ต้องครับเราหยิบมาแล้วหาด้านเป็นมะม่วงใส่ได้เลยนี่ข้อดีมันเป็นแบบนี้แหละครับตัวนี้นะครับอ่าเห็นไหมอย่างที่ผมบอกไหมตั้งแต่เห็นหน้าปกแล้วดูว่าเป็นของที่แบบดู create ดูมีอะไรมากกว่าเดิมครับแล้วก็จริงด้วยครับพอมาเป็นตัวข้างในลูกเต๋าก็สามารถทำให้เป็นหกตัวที่สามารถเป็นอะไรก็ได้สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับเนี่ยเป็นลูกเต๋าทอยได้ด้วยครับเราอาจจะเพิ่มความยากเข้าไปอีกก็ได้ครับสมมติว่าตอนต้นเราเริ่มด่านเสร็จแล้วใช่ไหมครับปุ๊บ เราใช้การนี่เลยสุ่มเลยว่าเราจะวางตัวอะไรสมมติว่าเราทอยครับปื๊ดอ้าวหล่นเลยครับ <laughs> สมมติว่าทอยใหม่ครับปึ้งและองุ่นครับเราห้ามวางตัวอื่นต้องหาวางองุ่นอย่างเดียวอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรยากเลยโคตรยากเลยยากเกินยากเกินยากเกินคำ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 นะครับอ่ะมาเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูสักด่านหนึ่งก่อนดีกว่านะครับเอาเป็นด่านที่ยากน้อยที่สุดเลยแล้วกันนะครับด่านหนึ่งครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขอเรียงวางให้เป็นเหมือนด่านหนึ่งเขานี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหมายความว่าอย่างนี้ครับ อ่ามาเรียบร้อยครับนี่เรียงเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ครับตอนที่ผมลองใส่ดูเมื่อกี้ผมรู้แล้วครับว่าความยากมันคืออะไรครับความยากคือเราจำผลไม้ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะตรงนี้ผมถามเพื่อนๆนะครับว่าผลไม้ทั้งหกตัวที่ผมพูดไปตอนต้นอ่ะมีอะไรบ้างถ้ามองนี่ถ้าไม่มองนี่ไม่รู้เลยตอนนี้ถามผมผมยังตอบไม่ได้เลยผมจะไม่มองนะผมไม่มองนะมี มะม่วงแอปเปิ้ล ส้มองุ่น ไอ้ตัวเขียวๆอ่ะไม่รู้อะไร แล้วก็อ่ะ อีกตัวเดียวตัวเดียวอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย จำไม่ได้อ๋อกล้วยโอ้โหเห็นไหมเนี่ยมันจำไม่ได้ครับขนาดอย่างนี้จำไม่ได้เลยเรานึกดูครับเวลาเราเล่นเนี่ยงงครับใช้สมองที่ไปคิดมาเอาเฮ้ยมันเหลือตัวอะไรวะจำไม่ได้ใช่ป่ะอ่านี่แหละคือความท้าทายอย่างแรกเลยที่เราต้องเจอกับของเล่นชิ้นนี้นะครับปกติเป็นตัวเลขเราเรียนแต่เด็กแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรู้แล้วสมมติที่แถวนี้ใกล้หมดแล้วอ้าวหนึ่งสองอ่ะสามหกอ่าก็แปลว่าขาด ห้ากับสี่ใช่ไหมอ่าเห็นไหมมันก็คิดได้แต่แบบนี้ครับงงเฮ้ยกล้วยแอปเปิ้ลองุ่น ไอ้เขียวๆนี่แต่เอ้ยอะไรเราขาดอะไรขาดขาดอะไรวะขาดอะไรวะขาดอะไรวะอ๋อขาดส้มกับกับส้มกับ ส้มกับอะไรวะอ้าวนี่ไงเห็นไหมมะม่วงอ่าส้มกับมะม่วงเห็นไหม <laughs> โอ้เนี่ยแค่นี้นานเลยนะครับบันเทิงแน่นอนครับอ่ามาเดี๋ยวเราลองเล่นชิ้นแรกนี้ก่อนดูนะครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับในการเล่นครั้งแรกนี้นะครับผมจับเวลาให้ดูเลยดีกว่านะครับมาดูกันถ้าพร้อมแล้วไปอ่ามาดูครับแถวแรกเมื่อกี้ผมดูแล้วพอดีดีครับเห็นเลยส้มมะม่วงอ่ากล้วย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 นี่กล้วยอยู่นี่แอปเปิ้ลอยู่นี่โอ้โหเฮ้ยแต่แรกมันก็ง่ายเกินไปป่ะอย่างนี้แหม อันสุดท้ายแล้วเฮ้ยอ้าวส้ม yes หยุดเวลาอ่าเช็คก่อนเลยครับว่าถูกต้องไหมครับอ่ามาดูครับแถวนี้ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำมาแล้วก็ต้องดูหกนี้ด้วยนะครับอย่าลืมเอาแนวนอนด้วยใช่เออ ไม่ซ้ำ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  ไม่ซ้ำหกไม่ซ้ำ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  และไม่ซ้ำ yes วู้สำเร็จแล้วครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันใช่หรือไม่นะครับเฉลยตรงไหม เฮ้ยโอ้โหเป๊ะครับเป๊ะครับเฉลยผมดูกันนะ อ่าใช่ครับตรงโอ้โห โอ้โหทำไมเล่นไปนะครับไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับดูดิครับผมใช้เวลาถึงสองนาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีเลยนะครับโอ้โหนี่ขนาดระดับหนึ่งนะง่ายสุดนะนี่ถ้าระดับยี่สิบสี่นี่ไม่ใช้เวลาแบบสองชั่วโมงเลยครับโอ้โห ว้าวทำไปเล่นไปตอนแรกที่ผมเล่นก็นึกว่าง่ายนะดูแบบโอ้เกือบเต็มแล้วมันจะไปยากอะไรครับแต่พอเล่นจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับความยากอันแรกเลยนะครับก็คือที่ตัวลูกเต๋าเนี่ยแต่ละตัวมันสามารถเป็นได้ทุกอันไงมันทำให้เราไม่สามารถมองได้ว่าเหลือตัวอะไรอยู่บ้างเข้าใจไหมครับเหมือนว่าเป็นตัวเลขอ่ะในกองเนี่ยเหลือเลขสามอยู่ตัวเดียวเราจะรู้แล้วอ่าขาดเลขสามเราหาเลขสามมาใส่ได้เลยครับแต่อันนี้ไม่ครับเราไม่รู้เลยว่าเหลือตัวอะไรอยู่บ้างตัวอะไรครบแล้วบ้างบางทีตัวองุ่นอาจจะครบแล้วแต่ว่าไอ้ตัวที่เราวางอยู่ที่พื้นเนี่ยดันมีองุ่นโชว์ขึ้นมาอยู่อย่างนี้ทำให้เราคิดว่าอ้อองุ่นยังไม่ครบใช่ไหมหาดูอ้าวเฮ้ยครบแล้วดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับมันเหมือนต้องใช้ความคิดคนละชุดคนละรูปแบบกับsudokuแบบเดิมนะครับเปลี่ยนแปลงนิดนึงซึ่งเราติดแบบเดิมครับพอมาเล่นแบบนี้งงครับมีแอบงงเล็กน้อยครับ จากที่เมื่อกี้เห็นไหมด่านหนึ่งอ่ะจริงๆอ่ะตอนเริ่มต้นน่ะมันเยอะมากเลยนะมันเกือบจะเต็มอยู่แล้วครับถ้าเป็น sudoku นะผมพูดเลยว่าไม่ถึงหนึ่งนาทีแน่นอนครับแต่เจอตัวนี้เข้าไปครับล่อสองนาทีสี่สิบเจ็ดเกือบสามนาทีครับเห็นไหมไม่ธรรมดาเลยนะครับอันนี้ผมชอบมากนะถือว่าเป็นการให้เราใช้สมองอีกรูปแบบหนึ่ง sudoku ที่เราเคยเล่นมาจากกี่ร้อยกี่พันแบบเหมือนกันหมดตัวเลขแต่เจอนี้เข้าไปครับมีงงครับโอ้โหแนะนำเลยครับตัวนี้ Sudoku Competition ครับอย่างที่บอกครับผมจะพยายามหาลิงก์สินค้าใส่ไว้ให้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนเลือกไปดูแล้วเจอก็แปลว่าผมหาเจอนะครับแต่ถ้าไม่มีก็แปลว่าหาไม่เจอนะครับผมซื้อมาจากร้านที่สงขลาครับมันเป็นร้านที่แบบร้านขายของเล่นที่เปิดใหม่นะครับชื่อร้านว่าโอเคว้าวนะครับใกล้ๆรีวิวัฒน์ถ้าคนอยู่แถวนี้ก็จะไปซื้อได้แต่ถ้าคนไม่ได้อยู่แถวนี้ผมไม่แน่ใจนะที่อื่นมีขายไหมจำชื่อไว้ด้วยกันครับ Sudoku Competition นะครับสุดยอดเลยผมแนะนำเลยนะครับซื้อให้ลูกให้หลานเล่นนะครับฝึกสมองของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับเฮ้ยจริงไม่ต้องเด็กหรอกผู้ใหญ่ด้วยเล่น sudoku มาทั้งชีวิตมาเจอเนี่ยมีงงครับมีงงแน่นอนครับอาจต้องใช้เวลาปรับตัวนิดหนึ่งนะครับซึ่งไหนๆก็ไหนนะครับผมจะลองดูครับ ความยากระดับ ยี่สิบสี่ นี้มาลองดูกันนะครับว่าผมจะสามารถแก้มันได้หรือเปล่าและใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผมตีเวลาให้เอาสิบห้านาทีนะถ้าเกินสิบห้านาทียังไม่ได้พอเลิก <laughs> ค่อยไปเล่นตอนอื่นนะกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าต้องทำได้ผมเชื่อว่าต้องทำได้นะครับอ่าโอเคมาเดี๋ยวผมมาลองเล่นดูก่อนแล้วกันนะครับอ่านี่นะครับแบบที่ยี่สิบสี่ครับนี่นะครับเซตได้เหมือนเป๊ะแล้วนะครับแล้วก็เริ่มจับเวลาตรงนี้ครับผมมาตั้งเวลาไว้ตรงนี้ปุ๊บจับเวลาเล่นให้เห็นจะๆเลยว่าเล่นจริงๆไม่ได้มีตัดต่อนะครับมาลองดูครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปได้มาอ๋อ เรียบร้อยครับนี่ตรงนี้เวลาครับเจ็ดนาทียี่สิบสองวินาทีครับเฮ้ยไม่น่าเชื่อครับเจ็ดนาทียี่สิบสองวินาทีมาเรามาเช็คกันครับว่าผมถูกหรือเปล่าครับจะไม่ตัดต่อเลยนะจะไม่ตัดก่อนเมื่อกี้คือเอาจะยกให้ดูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าแบบเฮ้ยแอบสับเบียดแอบเปิดดูอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่มีครับไม่มี จากภาพทำแบบเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ตัดต่อเลยใช่ไหมอ่า ฮึบฮึบ ฮึบมา ดูกันเลยนะครับนี่ เช็คทีละแถวเลยสิว่ามีไหมนะครับอ่าดูดิ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ ไม่เอ๊ะซ้ำเอาไม่ซ้ำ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  เฮ้ยถูกจริงไหมเนี่ยไหนดูดิ เป๊ะดูบุมบุมก็พอแอปเปิ้ลองุ่น กล้วยอ่า ถูกจริงครับนี่ใช้เวลาเจ็ดนาทียี่สิบสองวิครับโอ้โห ว้าวไม่น่าเชื่อครับอันนี้ตัวที่ยากสุดไม่ยากอย่างที่คิดครับถ้าเป็น sudoku ก่อนหน้านี้ยากมากยากมากยากโคตรๆครับอันนี้เหมือนด้วยตัวที่เขาทำมาให้ด้วยแหละครับมันไม่ได้แบบยากมากขนาดนั้นนะคิดว่าเอาไว้ให้เด็กเล่นซะมากกว่านะครับโอ้ รอตัวไปครับใช้เวลาแค่เจ็ดนาทีกว่าเท่านั้นครับเยี่ยมน้อยกว่าที่ตั้งใจไว้ครึ่งหนึ่งเนี่ยตั้งใจว่าประมาณสิบห้านาทีใช่ไหมอันนี้เจ็ดนาทีได้แล้วครับสุดยอด โอเควิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับเป็นอีกหนึ่งของสุดเฟี้ยวที่ผมมานำเพื่อนๆนะครับเมื่อเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างหรือว่าเคยซื้อไปเล่นไหมไม่เคยซื้อหรือว่าอยากจะลองอะไรยังไงคอมเมนต์บอกคอมเมนต์คุยกันนะครับผมได้รู้ว่าเพื่อนๆชอบอะไรแบบนี้หรือเปล่าถ้าชอบจะได้หามารีวิวอีกเยอะๆนะครับช่องผมตามสั่งอยู่แล้วครับตามใจเพื่อนๆอยู่แล้วครับอย่างไรก็ตามที่เพื่อนๆอยากจะภาพวิดีโอมาจากผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ผมขอพักสมองก่อนไม่ไหวแล้วเบลอมากเลยมันแบบอะไรเต็มไปหมดเลยครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับพอเรื่องวันนี้เสร็จปุ๊บทุกครั้งครับตายแป๊บ